น่องตึงเกร็งแข็งบวม กดนวดขยับได้ด้วยตัวเองนะคะ
ก็คือเป็นท่านอนเนี่ยแหละค่ะ ง่ายๆดีนะคะ ก็คืองอขาขึ้นมาข้างหนึ่งนะคะ ข้างที่เราจะนวดอีกข้างที่นวดก็คือชันเข่าขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปใช้ฝ่าเท้านะคะ ใช้ก็คือใช้เท้าตรงนี้นะคะ กดเข้าไปตรงช่วงกลางน่องนะคะ กลางน่องนะ แล้วดันขึ้นมากดไปกลางน่องนะคะ ดันเสร็จแล้วก็ขยับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง มันจะเป็นการยืดคลายกล้ามเนื้อน่องได้ดีมากเลยนะคะ คือท่านี้ที่ใครเลือดไหลเวียนไม่สะดวก น่องตึงขาบวม น่องบวม ยืนนานนั่งนานเลือดไหลเวียนไม่สะดวกนะคะ ก็ป้องกันปัญหาเส้นเลือดดำตันได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดน่องมันตึงเกร็งรั้งเลือดมันก็จะไหลเวียนไม่สะดวก เราสามารถกดขยับกดขยับเลยนะคะ กดเสยขึ้นมานะคะ กดเสยขึ้นมาเสร็จแล้วก็ขยับขยับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะ พยายามงัดเข้าไปให้ถึงแบบตรงด้านล่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็ขยับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ขยับขึ้นลงขึ้นลงแล้วเสร็จคลาย5ครั้ง10ครั้งได้เลย แล้วก็ขยับมาทำที่ถัดไปนะคะ เหมือนจุดถัดไปนะคะ ขยับมาทำจุดถัดไปไล่ทำไปได้เลยนะคะ น่องจนถึงตรงช่วงเอ็นร้อยหวายนะคะ แต่พอถึงตรงจุดเอ็นร้อยหวายมันอาจจะยากนะคะ ให้ใช้ส้นเท้ากดเข้าไปจะง่ายกว่า ใช้ส้นเท้ากดเข้าไป กดเข้าไปจุดเนี้ยค่ะ จุดตรงที่เป็นเอ็นจุดกดไปถ้าเกิดจะใช้เท้าในการกดสไลด์ไประวังหน่อยนะคะ คนที่ผิวแห้งเดี๋ยวผิวมันจะอาจจะถลอกไปนะคะ ถ้าจะกดสไลด์นี่ผิวมันจะต้องนุ่ม หรือไม่ก็ต้องมีน้ำมันนิดนึงนะ ถ้าใครที่ผิวแห้งแล้วกดไปเนี่ยบางทีผิวถลอกเป็นเลือดไหลเลยนะคะ ก็คือดูสักนิดนึงนะคะ ถ้ากดไปแล้วเจ็บก็คือพอเบาๆ แต่ว่าถ้าใครไม่เคยเหยียบตรงเอ็นร้อยหวายเลย ตึงแข็งมากก็ค่อยๆกดเบาๆไป กดเบาๆไปวันละนิดละหน่อยทำซ้ำๆซ้ำๆเดี๋ยวมันจะอ่อนไปเองค่ะ กดเหยียบกดเหยียบ ตรงเอ็นร้อยหวายจุดตรงนี้อาจจะกดและดันยืดขึ้นมายากนิดนึงนะคะ ก็ใช้วิธีกดเอากดเอาอะค่ะ กดลงไปง่ายๆจะง่ายกว่านะคะ หรือถ้าเมื่อยหรือว่าตึงมากก็อาจจะกดและค้างไว้ก็ได้อันนี้ที่กดสไลด์ได้นี่เพราะว่าตะกี้ทาครีมทาออยล์ไปบ้างเลยนะคะ มันก็จะกดสไลด์ได้ เห็นไหมคะ ถ้าดูจากรูปเนี่ยคือผิวเขาแห้งมากอะค่ะ มัน